การมองตัวเองไม่ตรงกับความจริง เป็นหนึ่งในสาเหตุของการตัดสินคุณในกระจกว่าด้อยค่า ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองตัวเองไม่ตรงกับความจริงอยู่ กำลังใจหนึ่งนาทีวันนี้จะบอกคุณถึงวิธีที่จะช่วยคุณได้ อย่างแรกคือคุณจำเป็นต้องตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ และถามตัวเองอย่างตรงประเด็นด้วย เช่นถ้าคุณมองตัวเองอย่างผิดๆว่าฉันคิดว่าไม่มีใครรักหรือห่วงใยฉันเลย ให้ถามตัวเองว่านี่ฉันไม่รู้จริงๆหรอว่ามีคนที่รักฉัน หรือถ้าคุณมองตัวเองอย่างผิดๆว่าฉันไม่เคยทำอะไรถูกเลยสักอย่าง ให้คุณถามตัวเองว่าจริงหรอที่ฉันทำอะไรไม่ถูกเลยสักอย่างในสัปดาห์นี้ แล้วศุกร์หน้ามาฟังกันต่อถึงวิธีที่จะช่วยคุณจากการมองคุณในกระจกไม่ตรงกับความจริง และนี่เป็นสิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือตัวตนกับคนในกระจกโดยลูปริโอโล กำลังใจหนึ่งนาทีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ